จะพามาดูการแข่งขันฟุตซอลชายนะคะ
อ่านักกีฬาต้อง
ชิงที่สาม
เสื้อ
ป
กางเกง
สามปสี่นะคะ
ใช่ว่าไงออโต้โฟโต้ ฟีฟ่าว่าไงฟีฟ่ากระชากพี่เค พี่เควิ่งหน่อยพี่เค พี่แม็กมึงไม่ออกมาจับเตะโอ้โอ้พัดเตะขึ้นไป ว่าไง ออกการเตะไปให้เจ้าลสอลสอถึงเข้าแล้วพี่เคเขียฟีฟ่าเตะเตะไปเจ้าแกน ไอ้บอลอยู่นี้ ลูกได้หนึ่งสองหนึ่งงัดข้าหัวเกเตะเอาครับเออเตรียม ว่าไง ตีไปตีอีกแล้วต้องมัดคือต้องมัดเตะ เป็นภาคหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ไปโฟโต้ติดเมตรเร็ว เมตรเร็ว จับพลิกยิงเตะเย่ ส่งไป ส่งให้ใครส่งที่ตน ป้า แฮมเขาบอลดิแฮม ไปเมตรแล้วลุกเดียวแล้วแม่ แตะหนึ่งสองยิง พี่เคเตะที
โอ้
ดีแม็กล้มรอพลิกโอ้โหจับไม่อยู่อาร์เตะชนออกมา อีฟ้าส่งไปใจใจได้ทั้งลูกอีใจใจ
ใจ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 
โอ้
ใจใจ
วิ่งย่องมันขโมยขึ้นบ้านเลย
นัวเนียนัวเนียนัวเนีย
มัดเคลียร์ไว้แล้ว ต้องมัดอีกทีต้องมัดอีกที แม่เตะว่ายิง
เย้
เร็วเอามอโต้เร็ว มอโต้
ไปแล้วไปแล้ว เร็วใจใจดูใจใจ ตัวเล็ก โอ้โหพี่ ยิงโอ้ยยิงยิง โอ้ โอ้ยกระเด็นแล้ว
เข้ามาแล้วแม่